สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้มาทักทายพร้อมกับบรรยากาศฝนตกเนาะค่ะเนาะตกอย่างแห้งเลยค่ะ ไฟดับพร้อมเนาะค่ะเนาะเบิ่งค่ะทุกคน มืดหมดเลยค่ะ นี่ภายในบ้านยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ <laughs> อันนี้สิเป็นสปอตไลท์เด้อค่ะเด้อ ทุกคนได้ยินเสียงฟ้าฮ้องบ่ค่ะ อ่ะ ยามมื้อเว็นเลยค่ะ มืดตื้อๆเลยเบิ่งค่ะทุกคน มืดมากเลยสามียายเพ็ญน่ะฮ้อนเนาะไฟดับก็เลยมานั่งอยู่มุมนี้แหละค่ะ ว้าว big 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 rain เนาะค่ะนี้
Yes.
Big rain.
And it's still hot. Cannot open window. Too much rain come inside.
Yeah. ต้องปิดหน้าต่างไว้รอบบ้านหมดเลยค่ะ ผมสาดเนาะค่ะเนาะประตูด้านหน้าบ้านก็นั่งบ่ได้สาดมาด้านหน้าบ้านนะคะทุกคนสามียายเพ็ญก็เลยต้องมาหลบนั่งอยู่ตรงนี้ <laughs> เปิดในแต่ประตูนี่เนาะค่ะเนาะ Yeah, this have air เนาะ
Yeah, this is the only place I find I can have air. Cannot go outside.
Yeah yeah โรตี scare rain too come up หมากับพ่อหมาหมากับมาหลบฝนนำคน โอ้ยทุกคนเบิ่งค่ะ แห้งมากเลย เสียงอึงค่ะ ทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงอึงบ่ค่ะ
We can go swimming.
Yeah yeah
<laughs> We're deep enough for swimming.
น้ำที่ท่วมบ้านยายเพ็ญละบาดนี่ยายเพ็ญน่ะเพึ่งจ่มกับพี่กับน้องไปเนาะเมื่อวานมาหาฝนทิ้งช่วงอีกละมาแล้วค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ
One hour ago, that was dry.
Yeah. ตกแห้งเลยค่ะ One hour already เนี่ย
Yeah, one hour ago, everything was dry.
โอ้
<laughs>
ว้าว
The wind so big, blow chair over.
เสียงอึ่ง yeah yeah ทุกคนได้ยินเสียงอึ่งบ่ค่ะนี่บรรยากาศบ้านยายเพ็ญเด้อค่ะเด้อไปใส่มาใส่บ่ได้เลยค่ะทุกคนเนาะ cannot go out <laughs> only
Want, want to. <laughs>
cannot อันนี้ upstairs you know ใคร
Yeah.
ฝ่าห้องไปจังไหนพ่อใหญ่โอ้ยอยากไปไต่อึ่งเด้อยากไปจับอึ่งไต่อึ่งพอนะ <laughs> มันบ่ได้มืดเนาะค่ะเนาะย่างไปจับเอาเลยได้สบายเลยค่ะ ทุกคนสบายยายเพ็ญหน่อยย่านฟ้าเนาะค่ะเนาะ
Hear fog?
คุณน่ะ Yeah ว้าวย่างไปจับเอาเนาะ <laughs> โอ้ยทุกคนค่ะบ่ มี
And start to slow down now.
บ่มี ท่าทีว่าสิหยุดเลยค่ะ ตกโดนแล้วค่ะ ตกโดนมากๆเลย เนาะอยู่อยู่ไรนี่ not hot เนาะ not hot already
<laughs> Yeah, but I can only sit here. <laughs> It's the only place I have air.
ฮ้อ นแห้งค่ะทุกคนค่ะบรรยากาศฮ้อนอย่างแห้ง
Watch out. I see big.
บ่ อย่าอย่าสายไฟเนาะค่ะเนาะฝ่าห้องอย่าเพิ่นลบก่อนลบลบว้าว <laughs> นั่งในอยู่หมองนี้หมองเดียวเนาะค่ะเนาะเบิ่งค่ะทุกคนมืดตื้อๆเลยค่ะ มืดหมดเลย อันนี้ก็สิเป็นสปอตไลท์เนาะค่ะเนาะมีสปอตไลท์หมองอื่นมืดหมดเลย ทุกคน ยายเพ็ญสิได้ดับก่อนเนาะอู้ฟ้าฮ้องแฮงย่านฟ้า หลังจากฝนตกเซาไหมค่ะทุกคนสามียายเพ็ญเพิ่นก็ ย่างสำรวจเบิ่งว่าน้ำโหงหลายปานใดเนาะค่ะเนาะ ตกอย่างแห้งเลยค่ะทุกคนค่ะ ตกโดนพร้อมเนาะค่ะเนาะ น้ำท่วมบ้านยายเพ็ญเลยค่ะอันนี้เบิ่งถนนค่ะทุกคน เบิ่งค่ะ เต็มเลยค่ะ ฟังทั้งพุ่นอีกเนาะค่ะเนาะ สามียายเพ็ญย่างไปเบิ่งด้านนั้นน่ะ
Make
หมองเพิ่นตัดหญ้า
take mushroom again.
อย่า เพิ่นว่าเห็ดดอกบ่แม่นน้อยๆแล้วว่า เห็ดที่กินบ่ได้นั่นล่ะค่ะทุกคน บานเพอเวอร์เลย โอ้ย ตกอย่างรุนแรงเลยค่ะ ตกแรงมาก เบิ่งน้ำ อยู่ด้านหน้าเด้อค่ะเด้อทุกคนเห็นน้ำบ่ค่ะ หงเต็มเลย เห็ดหยังเนาะเห็ดกินบ่ได้อีกแล้วเนาะ เห็ดที่ยายเพ็ญเคยโชว์นั่นแหละค่ะทุกคน มันออกอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆ มีแต่ดอกใหญ่ๆ คือบ่แม่นเห็ดปวกพูดิ สิหลาย บ่แม่นเห็ดปวกเนาะค่ะเนาะ ทุกคนเบิ่งน้ำค่ะ หงเต็มเลยค่ะ เต็มเลยอีหยังอีกเนาะพ่อใหญ่เนาะไปยืนเว้ากับหมา ไปยืนเว้ากับหมา หมาผู้ใดบุนี่ สิเข้ามาบ้านแล้วแล้วบอกว่าให้หมาออกไปเนาะค่ะเนาะ <laughs> หมาสิฮู้เรื่องบ่พ่อใหญ่ <laughs> Really? You can speak with dog? Huh?
Mm-hmm.
What you tell him?
I told him no, go back out.
Yeah. <laughs> ฉันบอกให้เขาออกไปว่าฉันไม่ไม่ที่นี่ไม่ใช่บ้านเธอ เนาะ Not this your house, you say like that. <laughs>
I said go on.
Go บ้าน ที่นี่ไม่ใช่บ้านเธอว่าฉันว่า <laughs> Yeah. Yeah, just say not your house, go. This my house, not your house เนาะ
Yeah.
นี่บ้านฉันไม่ใช่บ้านเธอ เธอออกไป พ่อใหญ่เอ้ย ทุกคน เขาเขียวคักเลยค่ะ เบิ่งแม่ยายเพ็ญเฮ็ดหยังเนาะ เดี๋ยววัดแม่ดู แม่อยู่ไกลๆพุ่นนะคะทุกคน อู้เฮ็ดหยังบุนี่
Oh, trying to fix road. Trying to, yeah, too much water. She's trying to make
Yeah yeah yeah
din.
เพิ่นว่าถนนบ้านน้องสาว ดินก็สิทรุดบ่ดี แม่กำลังสิเคลียร์พื้นที่ถนนว่าซั่นว่า ทุกคน บรรยากาศหลังจากฝนตกแล้วเช้าใหม่เด้อค่ะเด้อ เขียวงามบ่ค่ะ เนาะยายเพ็ญดีใจดีใจ ที่เห็นเขาของ อ่าพี่ของน้องเนาะค่ะเนาะเขียวงามบ่แม่นเขาเจ้าของก็ดีใจนำเพิ่นเด้ค่ะทุกคนเพราะว่าอ่า เข้าใจหัวอกชาวนานำกันเนาะค่ะเนาะว่ามันเฮ็ดยากค่ะทุกคนค่ะเฮ็ดยากอีหลีค่ะ เขาเพิ่นงามก็ดีใจนำ อยู่ตรงหน้าบ้านยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ คิดว่าเขายายเพ็ญก็คือสิงามคือกัน เดี๋ยวอ่ามือใหม่สิไปสำรวจเบิ่งเขาค่ะทุกคนตกแฮงมากเนาะค่ะนี้ big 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 rain what you get เปิดเอายังพ่อใหญ่
Uh, there's
บ่เอากุญแจมาสิเอาได้ติมือใหญ่ปานนั้นให้ไป take key.
Yeah.
Yeah.
I see something sticking out. It's wet now <laughs> from rain.
Yeah.
Yeah.
จดหมาย บ่ได้เอากุญแจมาเปิดเอาเนาะค่ะเนาะ โอ้ยเบิ่งท้องฟ้าค่ะทุกคน Look upstairs ค่ะนี้ Oh my god. โอ้ยทุกคน
Oh, wow.
มันสิมาอีกเด้อยายเพ็ญว่านี่เนาะ เพิ่งจ่มอยู่แวบๆเนาะค่ะเนาะหมู่บ้านเนาะ <laughs> ว่าฝนหายไปอีกล่ะมาเลยค่ะทุกคนเห็นบ่ <laughs> ยายเพ็ญจ่มบ่ได้ฝนก็มาบัดนั้นเนาะค่ะเนาะ <laughs> เบิ่งค่ะ น้ำทุกคนน้ำ
Mm-mm-mm.
Yeah, too much. อันนี้บกลงมาเนี่ยเนาะค่ะเนาะ หญ้าเขียวแห้งเลยค่ะเนาะค่ะนี้ Grass green color.
Yeah.
นกอย่างเนาะจับอยู่เทิงหลังคา Look at birds on the roof.
Yeah.
นกอีหยังล่ะ นกนกอันที่ยาย
But see, we normally don't get
เพ็ญไล่ไล่มันออกไปเนาะค่ะเนาะมันกลับมาอีกแล้วค่ะทุกคนพูนต้องมองอยู่หลังคาบ้านยายเพ็ญพุ่น นก พิราบเนาะค่ะเนาะ
got water over there, water here.
Yeah. หลังจากฝนตกเช้าใหม่ มาสำรวจเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าพื้นที่ในบ้านเป็นจังไดแน่ล่ะค่ะทุกคน เอาเบาโลดนี่
It's okay for we, because it, well, then we got a lot of hen, no problem.
มันไม่มีปัญหามันโอเคสำหรับเราหินมันเยอะเฮ้ยพ่อใหญ่ <laughs> อุตส่าห์สิสิเว้าให้คิดถึงเรื่องเฮ็ดถนนขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ <laughs> คิดว่าถนนยังดีอีกพ่อใหญ่ <laughs> ยามใดสิเฮ็ดพ่อใหญ่คิดโดนหลาย <laughs> ค่ะทุกคน ค่ะแต่ว่ามันก็มีหินเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็ก็บ่เป็นตมเป็นหยังค่ะ มันเพราะว่ามันเป็นหินเนาะค่ะเนาะใส่หินเยอะมากค่ะทุกคนค่ะ นี่มันก็หลายปีแล้วเนาะค่ะเนาะ อืม อากาศดีมากเลยค่ะทุกคน หลังจากที่ฮ้อนแห้งสุดๆสองสามมื้อเนาะค่ะนี่เนาะค่ะเนาะฮ้อนอีหลีค่ะ หลังจากฝนตกมาแห้งๆก็เออดีเลยเนาะค่ะนี่ now good not hot เนาะ yeah.
For a little while. <laughs>
Yeah. <laughs> ใส่เสีย
It'll be hot tomorrow.
ใส่เสียกามเลยเด้พ่อใหญ่ <laughs> Too much too much. ต้นไม้ถืกฝนเนาะค่ะเนาะทั้งต้นไม้ทั้งหญ้าล่ะค่ะทุกคนเขียวงามมากๆเลยค่ะ เขียวงามมาก อยู่ต้องมองอยู่ตัวเดียวเนาะค่ะเนาะนกนะ you have to take bird out ถ้าบ่ไล่ออกนี่ก็สิมันสิหาหมู่มันมาเนาะค่ะเนาะอ่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่อ่ายายเพ็ญเคยจ่มให้พี่ให้น้องฟังแต่โดนเนาะค่ะเนาะเอามาอยู่บ้านยายเพ็ญน่ะยายเพ็ญว่าเป็นสามสิบตัวเลยค่ะทุกคนพิราบล้วนๆเลยค่ะจับอยู่เทิงหลังคาเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็ไล่ไล่เช้าไล่แลงเนาะค่ะเนาะไล่หนีนะคะถูกเอามาอีกแล้วตัวหนึ่งเนี่ย two number two bird come again.
Okay, I'll get it now.
Yeah เพิ่นสิไปไล่นกนำมัน <laughs> Later later yeah.
I'll get them now. Just quick.
โอเค เป็นไรลูกนะนี่อือทุกคนค่ะ อุตส่าห์บอกถึงอ่า <laughs> ถนนเนาะค่ะเนาะให้เราคิดเนาะให้เราคิดว่าเออสิเฮ็ดยามใดยามใดไหมค่ะทุกคนสิกระตุ้น กระตุ้นเราไหมค่ะทุกคน <laughs> หาว่าถนนเจ้าของยังดีอยู่ว่าซั่น Go they leave.
Yep, they're gone.
ไล่นกแล้วพะนะไปแล้วว่าซั่นแม่นบ่พ่อใหญ่เก้าอี้ล้มหมดเลยค่ะทุกคนฝน
Yeah, rain.
มาลมเนาะ Yeah, from rain from rain.
From wind.
Yeah, and wind too. Wow. เบิ่งน้ำค่ะทุกคนน้ำบ่แม่นน้อยๆเลยคนมาเบิ่งน้ำบ่แม่นน้อยๆเลยค่ะ โอ้หันนี้ Too much. โอ้ยทุกคนเบิ่งน้ำเบิ่งน้ำค่ะ Too much water.
Mm-hmm.
ว้าว โอ้ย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 เสียงอึ่งฮ้องสนั่นหวั่นไหวเนาะค่ะเนาะตอนที่อ่าตกแห้งๆล่ะค่ะ ทุกคน ทุกคนก็จะได้ยินเสียงอยู่เนาะค่ะเนาะ อึ่งหลาย <laughs> บ้านยายเพ็ญอึ่งหลายอีหลีเด้อค่ะเด้อว้าว honey flower so beautiful.
Yeah, orchids, yeah.
ดอกไม้ยายเพ็ญค่ะทุกคน ดอกกล้วยไม้บานกำลังงามเลยค่ะ สีขาวเนาะค่ะเนาะนี่อีกเนาะค่ะเนาะนี่อันนี้สีม่วงเนาะกำลังสีจุ่มๆยาสีม่วงนี่สีขาวเนาะค่ะเนาะทั้งปีอีกกำลังจะเริ่มออกอีกเนาะค่ะเนาะ
Yeah, yeah, there's one.
This uh white color too เนาะอ๋ออันนี้อาจจะเป็นสีม่วงช่อนี่เนาะสวยเลยค่ะ ทุกคนกำลังเริ่มเลยค่ะถึกฝนเนาะค่ะเนาะเริ่มออกดอก Yeah, this too soon soon นี่ก็ใกล้เนาะค่ะเนาะมะม่วงกระลุนพอดมะม่วง
Hmm. It's a good one.
Yeah. โอ้ย ทุกคนเบิ่งค่ะ เต็มเลยค่ะ นี่ละอึ่งมันอยู่ระหว่างนี่แหละค่ะ ทุกคน เสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลยค่ะ อยู่อยู่แถวๆนี้เนาะค่ะเนาะเนาะค่ะนี้
Mm.
อึ่งภาษาอังกฤษเขาว่าจังไดล่ะค่ะ ทุกคน <laughs> สิสิบอกผัว บอกว่าเป็นเนาะค่ะเนาะอึ่งภาษาอังกฤษเนาะฮู้แต่ว่ากบ <laughs> เนาะค่ะเนาะ <laughs> พ่อใหญ่ลงน้ำเด้อบัดนี้โอเค โอ้ยังไปล้างเอาอยู่เนาะพ่อใหญ่ยังไปล้างเอาอยู่บ่ม่วงนั่น Too much my God ท่วมบ้านยายเพ็ญละน้ำเนาะโอ้ยข้าวโพดก็ย้ายบ่ทันหรอกค่ะ ทุกคนยายเพ็ญน่ะเห็นว่าอ่า ฝนหายไปสองสามมื้อว่าหันนี่เนาะคิดว่าข้าวโพดคือสิรอดนะคะทุกคนไม่อีกล่ะบ่รอดคราวนี้บ่รอดเลยค่ะ ทุกคน เพราะว่าท่วมหนักกว่าเก่าเนาะค่ะเนาะเนาะค่ะนี้ป๊อปป๊อปคอร์นเวียดนามได้ชัวร์ห้าเปอร์เซ็นต์
No, it's all still sticking up down there.
Soon because too much water ลูก
Yeah.
เออพ่อใหญ่มันต้องตายอยู่แล้วน้ำมันหลายปานนี่อืมทุกคน บรรยากาศหลังจากฝนตกบ้านยายเพ็ญเด้อค่ะเด้อท่วมคักเลยค่ะ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นระดับอ่าที่ต่ำจากจากบ้านเนาะค่ะเนาะค่ะ มันก็สิมากักขังอยู่ระหว่างนี้แหละค่ะ ทุกคน ว้าว อึ่งฮ้องอยู่เนี่ย มันไปทางไหนอึ่งอะ Where Where frog?
I don't know where they go.
ภาษาอังกฤษอึ่งเขาว่าจั่งใดค่ะทุกคน ผู้ใดฮู้บอกยายเพ็ญแหน่เด้อค่ะเด้อยายเพ็ญน่ะฮู้ตั้งแต่อ่ากบนั่นล่ะกบเขียดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอึ่งนี่บ่ฮู้ เฮ้ป๊าดทุกคนสิถึงหัวเข่ายายเพ็ญเนาะค่ะเนาะนู่นค่ะ น้ำลึกมากนะอันนี้ ลึกมากเลย โอ้ ว้าว <laughs> Swimming pool <laughs> มาลุยน้ำเล่นน้ำเนาะค่ะเนาะ Swimming pool <laughs> โอ้ ลึกมากเลยค่ะทุกคน ลึกมากเลย ว้าว Yeah, too much. เอาปลามาปล่อยเนาะ <laughs> หลังจากฝนตกบ้านยายเพชรเด้อค่ะเด้อนี่ น้ำท่วมบ้านแล้วค่ะทุกคน เนาะค่ะนี้ Find some fish take care here.
No. <laughs> This will be gone in three or four days.
บอกแล้วว่าซื้อปลามาปล่อยเนาะค่ะเนาะ
Hopefully it will be gone in three or four days.
No, after rain come again. My God, too much เลย much อุ้ยบกกอกเป็นหน่วยค่ะทุกคนบกกอกเรื่องอย่างเนาะบัดนี้เนาะโอ้ no no มะม่วง
<laughs>
<laughs> เล่นน้ำปันเล็กหน่อยอะบาดที เนาะ ลูกเอาบ่เด้
Have to be so careful, easy though.
Yeah. เดินต้องระวังเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาชนเดี๋ยวร่วงว่าซั่นว่า บ่มีผู้ใดสูงจำซ้ำเจ้าดอกพ่อใหญ่ <laughs> เราสูงกว่าหมู่เนาะค่ะเนาะ <laughs> คลิปนี้ยายเพ็ญกลับมาทักทาย กับบรรยากาศหลังจากฝนตกเด้อค่ะเด้อค่ะบ้านยายเพ็ญค่ะทุกคนค่ะ ตกอย่างรุนแรงเลยค่ะ ดีที่อ่า ตกยามมื้อเว็นเนาะค่ะเนาะบ่แม่นยามมื้อคืนล่ะค่ะ ทุกคนค่ะ ยายเพ็ญก็เลยได้อ่าเก็บบรรยากาศ อ่าหลังจากฝนตกใหม่ๆเลยล่ะค่ะ ทุกคนมาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าเป็นจังไดเนาะค่ะเนาะรอบบ้านยายเพ็ญนี่ล่ะค่ะ จังทุกคนเห็นล่ะค่ะ ท่วมเต็มเลย <laughs> สรุปแล้วอ่า ข้าวโพดเวียดนามมันคือสิบ่รอดเนาะค่ะเนาะ <laughs> ตายแท้แน่นอนค่ะทุกคน <laughs> คลิปนี้ก็ยาวแล้วเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็สิได้ลาพี่ลาน้องก่อนค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายคุณทีม
สวัสดีครับ Goodbye, everyone. Bye bye. Have a good day.
ไหวมือเดียว บ๊ายบาย
Bye bye.
Take care walk slow ล่มเด้อพ่อใหญ่ ทุกคน บรรยากาศ หลังจากฝนตก